สิบทศวรรษมงคลคุณตามนูญไตรรัตน์ สิบนิ้วพนมบังคมไหว้ ทศทิศทวยเทพไทยทุกสถาน วัสวัตพิพัฒน์เพลิดประเสริฐการ มงคลวานอายุครบหนึ่งร้อยปี คุณตาผู้ก่อตั้งทวีธา มนูญเนื่องสืบสานมาสมศักดิ์ศรี ไตรทิพเทพเทวาทั่วธานี รัฐเรืองรองพ้องพจี จำเริญชัย จงเจริญด้วยอายุยิ่งยืนยาว จงเจริญวรรณพราวพิสุทธิ์ใส จงเจริญสุขเกษมเปรมฤทัย จงเจริญพรานามัย ยิ่งยืนเทิน ประวัติคุณตามนูญไตรรัตน์ คุณตามนูญไตรรัตน์เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ที่เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร เป็นบุตรของนาวาตรีจรูญ และคุณแม่ทองอยู่ไตรรัตน์ จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนมัธยมอมรินทร์โคสิต เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร คุณตามนูญไตรรัตน์เป็นหลานของนายอาทรสังขาวัฒนะ อดีตสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นผู้มอบที่ดินจำนวน ห้าสิบ ไร่ หนึ่งงาน สามสิบสอง ตารางวา โดยมีนายสุชาติชัยมโน ผู้อำนวยการโรงเรียนทวีธาภิเษกรับมอบ ในงานทวีธาภิเษกสัมพันธ์ เก้าสิบ ปี ทวีธาภิเษกที่จัดขึ้นในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด และต่อมาทำพิธีมอบที่ดิน แปลงนี้ให้กับนายชวนหลีกภัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในขณะนั้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ในการสร้างโรงเรียนทวีธาภิเษกสอง เป็นที่รองรับนักเรียนจากโรงเรียนทวีธาภิเษก ในวันที่ สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศจัดตั้งโรงเรียนขึ้น โดยนายอาทรสังขาวัฒนะ ได้มอบหมายให้คุณตามนูญไตรรัตน์ ซึ่งเป็นเลขานุการสมาคมศิษย์เก่าของโรงเรียนทวีธาภิเษก เป็นผู้ดำเนินการและประสานงานร่วมกับนายทองปานแวงโสธร อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนทวีธาภิเษกบางขุนเทียน เตรียมการก่อสร้างโรงเรียนทวีธาภิเษกสอง โดยการถมดินบริเวณพื้นที่ที่ติดกับหมู่บ้านคุณาลัยจำนวนหนึ่งงาน ซึ่งเป็นพื้นที่ป่าชายเลนระดับน้ำลึกประมาณ หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร ในพื้นที่เขตบางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร เมื่อดำเนินการจัดเตรียมพื้นที่เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณตามนูญ ไตรรัตน์และคณะดำเนินงานร่วมกันประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ โดยมีพระท่านนายสังทองศรีทะเรศ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการในขณะนั้น เป็นประธานในพิธี โดยจัดขึ้นในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด หลังจากนั้น โรงเรียนทวีธาภิเษกสอง ได้รับงบประมาณจากกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อก่อสร้างอาคารเรียนและอาคารประกอบอย่างต่อเนื่องตลอดมา คุณตามนูญ ไตรรัตน์เป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล มีดำริเกี่ยวกับการจัดงานแข่งขันว่าวไทย เพื่อเป็นการส่งเสริมและอนุรักษ์วัฒนธรรมอันดีงามของไทยไว้ และได้เล็งเห็นแล้วว่าพื้นที่ในบริเวณโรงเรียนทวีธาภิเษกสอง มีความเหมาะสมทั้งขนาดของพื้นที่และสภาพอากาศ มีลมทะเลที่เหมาะสมสำหรับการจัดงานแข่งขันว่าวไทย จึงได้ดำเนินการขออนุญาตจัดงาน มหกรรมว่าวไทยต้านภัยยาเสพติดขึ้น โดยได้รับความอนุเคราะห์งบประมาณจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งให้การสนับสนุนด้วยดีเสมอมาอย่างต่อเนื่องรวมทั้งสิ้น สิบหก ครั้ง และครั้งล่าสุดจัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คุณตามนูญ ไตรรัตน์ได้ตระหนักถึงการส่งเสริมและอนุรักษ์วัฒนธรรมอันดีงามของไทย เพื่อสืบทอดต่อคนรุ่นหลังให้เกิดความรัก ความผูกพัน รวมถึงการอนุรักษ์ว่าวไทยให้คงอยู่คู่ลูกคู่หลานไทย จึงได้ดำเนินการขออนุญาตผู้อำนวยการโรงเรียนทวีธาภิเษกสอง เพื่อสร้างอาคาร พิพิธภัณฑ์ว่าวไทยด้วยงบประมาณส่วนตัวเป็นจำนวนเงินกว่า สาม ล้านบาท โดยก่อสร้างเป็นอาคารทรงไทย ภายในออกแบบได้ตกแต่งด้วยว่าวไทยทั้งสี่ภาค และนำว่าวที่ชนะเลิศจากการแข่งขันว่าวของสมาคมกีฬาไทย มาจัดแสดงภายในพิพิธภัณฑ์อีกด้วย จากนั้นได้มอบอาคารพิพิธภัณฑ์ว่าวไทย ให้เป็นทรัพย์สินของโรงเรียนทวีธาภิเษกสอง เพื่อใช้เป็นสาธารณประโยชน์ให้เด็กและเยาวชน ได้ศึกษาและอนุรักษ์ว่าวไทยให้คงอยู่สืบไป คุณตามนูญ ไตรรัตน์เป็นปูชนียบุคคลที่ทรงคุณค่าในทุกด้าน อาทิ เป็นแบบอย่างที่ดีด้านการทำงาน หากลงมือกระทำสิ่งใด ท่านจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ใส่ใจทุกรายละเอียด จนกระทั่งงานนั้นประสบความสำเร็จด้วยดี เป็นแบบอย่างที่ดีด้านการดำเนินชีวิต ท่านเป็นกัลยาณมิตรกับทุกคนที่ได้ประสบพบเจอ แม้จะพบกันเพียงครั้งเดียว ก็ทำให้ประทับใจในความทรงจำ เป็นแบบอย่างที่ดีในการยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม มีความศรัทธาและปฏิบัติตนตามหลักศาสนาอย่างเคร่งครัด วางตนเป็นกลาง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น พร้อมช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพราะท่านเป็นผู้ให้โดยแท้